สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ หน้าเซ็นทรัลท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสิพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งอยู่ด้านในนะท่านผู้ชมว่านักท่องเที่ยวสิหลายขนาดใดคึกคักคึกคืนขนาดใดนะท่านผู้ชม เพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบ ไปท่านผู้ชม เย็นช้ามาฮอดนอกพี่ท่านผู้ชมเลย ไป
ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 6 ขไข่วแหวน 7776 กรุณาติดต่อที่รถของท่านค่ะ ขอเชิญท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 6 ขไข่วแหวน 7776 ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 6 ขไข่วแหวน 7776 กรุณาติดต่อที่รถของท่านค่ะ
ฟังนี่ท่านผู้ชม
Attention please attention. Please the owner of vehicle plate number
หลังจากที่บ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบท่านผู้ชมเลย
67776 proceed to your vehicle immediately. Thank you.
เที่ยวกันหลายเติบอยู่ท่านผู้ชม เจ้าเข้าไปซื้อตุ๊กตากันเต็มเลยท่านผู้ชม
มันก็จะเปลืองไปแล้วประมาณ
ด้านนี้ เที่ยวเต็มเลยท่านผู้ชม ปาโท แต่ชาวต่างชาติท่านผู้ชมเอ้ยเต็มเลย เอามาย่านนี้ก่อนมาด้านนี้ก่อนท่านผู้ชม อ๋อท่านผู้ชม เอาอีกแล้วท่านผู้ชม เซ็นทรัลแทบแตกแล้วท่านผู้ชม โอ้โห ด้านในเต็มเลยท่านผู้ชม ป้าทบมุมนี้ท่านผู้ชม มุมนี้ด้านนี้ก็ร้อยคือกันท่านผู้ชม โซนนี่ คุณนะท่านผู้ชมเว้ย เพราะว่ามันจะมีสองโซนท่านผู้ชม ป้าทบ โอ้โห เยอะจริงๆนะท่านผู้ชม ป้าทุกคนหลายหลายท่านผู้ชม หลายแห่งเลย คน มีเวที น่าจะมีดารามาท่านผู้ชม โอ้ เมืองเก้าอี้อย่างสวยอย่างงามท่านผู้ชม
แม่หาย
อ๋อ อ๋อถูกหลายแห้ง คุณนะ ฝนตก นี่ คุณนะท่านผู้ชมโอ้ยสลมุนวุ่นวายกันเลยนักท่องเที่ยว ฝรั่งน้อย
You asked the question. You put it on moms and live, bro. Your mom's gonna die. Remember what I said last time? I don't believe in moms and dads. It's your fault, not my fault. You still thought that I believed in it, even though I obviously said in basketball that I don't. I still worth like 50. Make money.
How much are those are?
Huh?
How much are those are?
Like 100?
Exactly, bro. You got scammed.
You technically didn't, because you bought it for 80, remember? And one time we
โอ้นะท่านผู้ชมเว้ย เต็มทุกซอยเลย เต็มทุกซอยเลยท่านผู้ชมเว้ยโอ้ ป๊าดท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวทองสิ เดินมาด้านนี้ก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่ง อยู่ด้านในก็นะท่านผู้ชมอยู่ ชั้น2โซนอาหารนะ เบิ่งบันไดเลื่อน เลยท่านผู้ชม โพดโพเท่าใดเมืองไทยท่านผู้ชมเอ้ยมันบ่แม่นว่าสิมีแต่ห้างเดียวนะท่านผู้ชม หลายห้างนะ มีแต่ห้างใหญ่ห้างหรูห้างดังติดๆกันนักท่องเที่ยวก็เต็มทุกห้างนะท่านผู้ชมพู้นน่ะ พู้น อ๋อท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ โอ้โฮฝรั่งเต็มชาวจีนเต็มท่านผู้ชมพู้นน่ะ ป๊าดโธ่ พู้น โอ้หนาแน่นแฮงท่านผู้ชมจนย่างบ่ได้เลย พู้นน่ะท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ แหย่กันเลยท่านผู้ชม พู้น ชุลมุนเลยซอยใดก็ได้ ป๊าด บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นท่านผู้ชม คนหลายขนาดนี้ท่านผู้ชมเอ้ย โกยเอาเงินอย่างเดียวท่านผู้ชมคน เต็มทุกทางเลย เต็มทุกซอยเดี๋ยวบ่าวทองสิเดินซอยนี้ก่อนนะท่านผู้ชม ฝรั่งต่างชาติก็เต็มหลายท่านผู้ชมเลย พู้นน่ะ โอ้โฮ มาเดินมาซอยนี้ต่อท่านผู้ชม พู้น เต็มทุกซอยเลย โอ้เมืองไทย พิลึกท่านผู้ชม พู้นน่ะ ทุกอย่างแทบบ่ได้เลยท่านผู้ชมเอ้ย พู้นน่ะ สิลองเดินซอยนี้ก่อนเนาะท่านผู้ชมเอ้ย
ตอนนี้ยังเข้าไปในสปอร์ตกลับไม่ได้เหรอ
โอ้ด้านนี้ มองที่เขาเจ้านั่งกินอาหารท่านผู้ชม เอามาด้านนอกดีกว่า
ว่าเห็น
เอามาด้านนี้ท่านผู้ชม ป๊าด โทษ ท่านผู้ชมอะไรจะขนาดไหนเมืองไทย สุดยอดพี่น้องพู้นน่ะ โอ้โห เบิ่งมาท่องสิเดินมาด้านนี้ก่อนท่านผู้ชม มารีวิวท่านผู้ชมเบิ่งด้านนี้ก่อน พู้นน่ะท่านผู้ชมเบิ่ง ไปวันนี้จะออกไปด้านนอกนะท่านผู้ชมเนาะ กด อ๋อปฏิโทท่านผู้ชม กด มองนี้ออกบ่ได้เลยท่านผู้ชมเลย กด อันนี้คือประตูทางออกท่านผู้ชมเลย ไปท่านผู้ชมเลย